เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนะอยู่กับผมนะครับนะ Dekungcaster TV นะครับนะก็ตอนนี้นะครับนะเราอยู่ในอีเวนต์ Egg Hunt นั่นเองนะครับนะก็อยู่ใน map เอ่อ Gravity Shift นะครับนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับนะว่ามันเป็นยังไงนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราทำการตัดภาพไปที่ตัวเกมกันเลยนะครับอ่าก็ตอนนี้นะครับนะเราก็ได้อยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะถามอะไรสักอย่างนี่แหละอันนั้นเนี่ย teleport to the Egg Hunt level two อะไรสักอย่างเนี่ยแหละกดอันไหนดีกดนี้ไปแล้วกันนะโอเคแสดงว่าเรากดถูกก็มันก็จะบอกว่ามันจะอยู่ตามจุด checkpoint ต่างๆนะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ด่านไหนนะครับนะก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอของมันเองนั่นแหละครับนะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับนะโอเคด่านแรกผ่านไป easy จังครับเฮ้ยไปไหนวะเอาไปนู่นแล้วกันนะชึบชึบชึบแม่ทำเซียนเหมือนเรียนมาอย่างโหดเลยนี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เกือบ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 แล้วไงอ้าวเมื่อกี้อยู่ด่านหนึ่งมาด่านแปดเฉยเอางงแดกเอา what เมื่อกี้กูอยู่ด่านหนึ่งตอนนี้มาอยู่ด่านแปดแล้วอะไรวะเอ้ยอย่าตกนะเฮ้ยตกทีนี่มีมีเหลืองนะเฮ้ยมีมีเรื่องเลยไม่ใช่มีเหลืองมีสีครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็คงเจอเดี๋ยวก็คงเจอว้าวเมื่อกี้เราอยู่ด่านแปดเรามาด่านที่สิบสี่ได้ไงเนี่ยเฮ้ยไปไหนต่อวะเอาเป็นว่าก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะเพราะว่ามันจะอยู่ตามจุด checkpoint ต่างๆนั่นเองนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยฮันเน่ฮันแน่ฮันแน่มึงเสร็จตูมึงโดนมึงโดนกูเก็บเนี่ยฮันแน่กลับหัวอยู่ซะด้วยยังไงครับจังหวะนี้โอ้มันต้องไปเก็บแล้วเราจะต้องหาทางไปเก็บมันให้ได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งผมจะต้องเก็บมันให้ได้ไปไหนไปทางไหนดีวะเอ้ยเอ้ยไก่เอ้ยไก่เหี้ยไข่ไก่เอ้ยไข่ลูกสุกกูจะไก่หรือกูจะไข่กันแน่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอไข่แล้วโอ้ไข่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะทุกคนทำการเก็บมันเลยนะครับนะกระโดดเก็บเย้ได้แล้วโอ้โหก็ทำการลองไปดูตรงเอออ่าเขาเรียกว่าอะไรวะอวตารของเรานะครับนะเดี๋ยวเราไปดูตรงช่องเก็บของเราว่าเราได้มายังนะครับนะโอเคเดี๋ยวทำการตัดภาพไปเลยอ่ะตอนนี้นะครับนะเราก็ได้อยู่ตรงอวตารของผมแล้วนะครับนะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะนี่เจ้าไข่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะมาเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะอ่ะพอใส่แล้วนะครับนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนะเป็นไข่กาแล็กซี่นะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะบายจ้ะเย้